ท่าเรือท่าเรียกท่าอะไรนะท่าช้างเนาะ มุ่งหน้าจะข้ามไปวัด ระฆังนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกคนก็เตรียมตัวกันแล้วครับขึ้นเรือ ที่เรียบร้อยนะครับนี่ วันนี้วันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกจากวัดพระแก้วมาก็จะมุ่งหน้าข้ามไปฝั่งโน้นนะครับไปวัดระฆัง ชื่อจริงก็ชื่อวัด ระฆังโฆสิตารามนั่นแหละ โอ้ข้างหน้ามีเรือใหญ่มาสวยๆ ข้ามเรือข้ามเรือแล้วครับนะข้ามไปครับ มีเรือสวนทางกันเรือใหญ่ เรือนักท่องเที่ยว แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ท่าช้าง เรือข้ามฟากนะครับฝั่งโน้นจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะทางโน้นนะโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ที่มองเห็นนู่นคือเป็นวัดอรุณนะครับวัดแจ้งอะฮะนู่นเห็นราคาสูงๆอรุณราชวราราม ข้ามมาแล้วก็จะถึงวัดระฆังแล้วครับ ทุกคนก็เตรียมตัวลงเรือนะครับผมถึงแล้วถึงท่าเรือนะครับ ข้ามมาวัดระฆังนะครับหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อพุทธยันโตพรหมรังสีนะครับผม นี่แหละครับที่เป็นเจ้าของคาถาชินบัญชรนะครับผม ส่วนคาถาชินบัญชรก็คือคาถาของหลวงพ่อโตนี่แหละครับ ถึงท่าข้ามแล้วนะครับผม ถึงแล้วถึงแล้ววัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารนะครับผม โอเค ถึงท่าข้ามแล้วนะครับนี่มีคนรอจะข้ามต่อนะครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ข้ามไปข้ามมา ค่าข้ามคนละสี่บาทห้าสิบเลย สี่บาทห้าสิบตังค์เท่านั้นแหละครับผม อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วข้ามฝั่งมาถึงแล้ว มีเจ้าที่มาปลดเชือกให้นะครับเออเจ้าที่มาปลดเชือกให้นะครับผมไปเลยไปเลย อ่าขึ้นมา จึ๊บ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 ครับ อ่ามาแล้วนี่ก็จะมีคนคอยข้ามกลับไปที่เดิมนะครับ คอยข้ามกลับไปที่เดิม อ่ามีคนข้ามกลับไปที่เดิม นี่ เราเราข้ามมาถึงฝั่งแล้วครับฝั่งของวัด วัดระฆังแล้วครับนี่วัดระฆังเห็นหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อพุทธจันโตนะเห็นองค์นู้นอ่าหันไปที่หนึ่งนะครับผม นี่คือท่าข้ามนะครับ ข้ามมาแล้วไปเข้าไปกราบหลวงพ่อกัน อ้าวไปทางนู้นแล้วไปทางนี้เดี๋ยวเข้าไป กราบหลวงพ่อก่อนไหมนี่องค์องค์ใหญ่เนี่ยไปกราบหลวงพ่อก่อนไป พี่น้องวันนี้กราบหลวงพ่อก่อน หลวงพ่อองค์ใหญ่ หลวงพ่อพุทธจันโตพรหมรังสี เจ้าของคาถาชินบัญชรนะฮะ คิวกันรับน้ำนะครับ เพื่อจะไปพรมหลวงพ่อพุทธยันโตพรหมรังสีนะครับผมขอบคุณมากนะจ๊ะนี่คือน้องๆครับผมน่ารักมากเลยครับ
ด้านนี้ได้อีกแถวนะคะตัดมาได้เลย
อ่านี่คือสรงน้ำหลวงพ่อโตพุทธยันโตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามนะครับวรวิหาร
นะคะขันด้านนี้นะคะรถเสร็จแล้ววนมาด้านนี้นะจ๊ะ
สาธุสาธุขอบารมีหลวงพ่อปกปักรักษาข้าพเจ้าและครอบครัวให้ดีที่สุด ก็เสร็จแล้วนะครับผม ขอคืนแก้วเลย เอาคืนไหน
บันดลดลบันดาลให้ฝนโบกขรณี
นี่ก็กำลังจะเข้าประตูวัดแล้วครับผม ประตูนี้ชื่อว่าประตูพรหมรังสีนะครับสร้างขึ้นพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะโอ้ปีเดียวกับลุงแขกพอดีเลย เข้ามาในภายวัดแล้วครับวัดระฆังนะครับผม วัดระฆังโฆสิตารามนะครับวัดหลวงพ่อพุทธจันโตพรหมรังสี นี่ก็ทุกคนก็ได้ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาก็จะมากราบสักการะบูชาหลวงพ่อนะครับผม หลังจากที่เราได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาก็จุดธูปเทียนแล้วก็ จะมีคาถาชินบัญชรให้เราสวดกันนะครับ ทุกคนสวดเสร็จแล้วก็จะ เอาพวงมาลัยมาวางไว้ตรงหน้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธนะครับ ตรงนี้ฮะวางไว้ข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นปักธูปตรงนี้นะครับ ส่วนเทียนก็จะเป็นตรงนู้นแหละครับเทียน ตรงนี้ที่ปักเทียนนะครับผม ตรงนี้ก็จะให้พวกเราสรงน้ำพระนะครับ
เรียบเรียบ แล้ว ผู้มีภาพสองกัน
สรงน้ำพระพุทธจันโทพรหมรังสีนะครับ
ได้ เป็นหน้าผา
เดี๋ยวจะพาไปสรงน้ำ
ไม่มีใครไปนิดหนึ่งจาก
หลวงพ่อพุทธจันโตพรหมรังสีด้วยกันครับ
พระ สุดท้าย
ไปสรงน้ำกันนะครับทุกคน
ซึ่งเป็นตัวที่ท่านเรียบเรียงไว้ เพื่อใช้ในการแสดงต่างๆโบราณอาจารย์ไปเรียงว่า
นี่คือน้ำอบหอมนะครับจะไปสรงน้ำกัน
ทั้งหมด
ระลึกถึง
นะครับ
เรื่อง
พุทธเจ้า ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่เป็น
ขนาดของพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายที่
ศาสดาของศาสนาพุทธ
ท่านเรียบเรียงเอาไว้และการวางไว้
ว่าท่านได้วางรากฐานคำสอนของพระเจ้าไว้ เพื่อให้คนปฏิบัติตามพ้นทุกข์ได้นะ
ก็เกิด เสนอ
พี่เคยาพอ
อย่าง
สาธุครับผม
เอาอย่าอย่าหมด
ชื่นชมและสถาบันพระ
ไม่เป็นไร
เอาอีกได้แต่ว่าอย่าหมดนะ
ญาติโยมของพวกเรา
เพราะว่ามีหลาย
ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการสุดท้าย
เดินต่อไปนะครับไปเรื่อยๆครับ
การเรื่องทั้งหลายไม่มีวันเลิกลาเรื่องที่สิบสี่
ก็เข้าคิวกันส่งน้ำนะครับ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเทศ
เดี๋ยวนะยังไม่ถึงพี่เคอย่าเพิ่งเอาเข้า
การสุดท้ายก็คือการนครกันซึ่งแปลว่า การเข้าเมือง เป็นการยกพลเข้าเมืองของพระเวสสันดร
นะ
นะครับพร้อมด้วย
น้ำอบที่ ท่านจะเห็นว่าคนเก็บเอาไปหมด
พระ ราชบิดา ราชมารดาและก็
เออตัวนี้มันมีคนมากที่สุดเอาไปมากที่สุดองค์กลางนี้เอามือจับท่านให้ได้นะสัมผัสท่านให้ได้จับตรงไหนก็ได้มือเข่านั่นก็ได้นะขอให้สัมผัสท่านให้ได้
บรรดา พระประยุรญาติทั้งหลาย ซึ่ง ต้องละเอียดไปอยู่ป่ากับพระเวสสันดรในเพราะ
เอามือจับก่อนพี่เคเอา
การ
โน่น
มือจับ
บำเพ็ญทานบริจาคของพระเวสสันดรการนี้จะเป็นการสุดท้ายซึ่ง
จับได้ทุกองค์องค์กลางลืมไม่ได้ นะองค์กลางลืมไม่ได้ ถ้าจะหากรู้ว่าต้องจับตรงไหนเราจับผมพูดวัน
ปิดท้ายด้วยการ
ส่งน้ำพระนะครับผม
อาทิตย์ วันอาทิตย์ผมจะพูดในวิหาร
สรุปว่า
จะมีน้ำอบ
ใน
วันอาทิตย์
หอมนะครับ
ชาติของพระเวสสันดรนั้นมีท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งที่
วันเดียวผมมาวันเดียว
โอเค
กลับชาติมาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน
ครับ
ก็จะแสดงปิดท้ายไว้ ก็ญาติโยมทั้งหลาย
อันนี้องค์กลาง
อ่าเนี่ยองค์จริงถ่ายรูปเก็บไว้
ว่ารีบกลับหลังจากที่
อ่ะ
เทศนาจบลงแล้วก็จะมีการโรยดอกไม้เข้าตอกดอกไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟองน้ำใส่ในนั้นเลยนะครับ
เอาจับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
อ่ะพี่เคพี่มดจับ
และประพรมน้ำ
โอเคส่งน้ำ
สมเด็จพุทธจารย์โตพรหม
พระพุทธมนต์
อ่ะจับจับ
รังสีนะครับ
เพื่อให้เกิดเป็นสวัสดิมงคลแก่ทุกท่าน
เย็นแล้ว
ที่มาร่วมในโอกาสนี้ก็ขอเจริญพรเชิญชวนใช้เวลาสักประมาณไม่เกินชั่วโมง
โอเค มาอันนี้
ก็คงจะเป็นที่จบลงเรียบร้อยตอนนี้ก็ถึงเวลาก็จะได้เริ่ม
สาธุสาธุ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี
แสดงใน
อ่านี่
กันนครกันต่อไป
อันนี้องค์สุดท้ายจับจับ
สาธุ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 พ่อ
ขอเจริญพร
สาธุขอ
อ่าส่งหมดเลยส่งหมดเลย
แตะแตะ หน้าผากออก
ยกเลยนะ
ฮัลโหล
สาธุ
พาพี่เคมาส่งน้ำพระส่งน้ำหลวง
ส่งน้ำหลวงพ่อก่อนนะครับเสร็จแล้วครับ
ไปนะแป๊บนึงนะ
นี่คือคิวยาว <laughs> แต่ละคนคิวยาว ขอบคุณทีมงานของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ให้ความสะดวกนะครับของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เข้าไปที่พระอุโบสถนะครับ ของหลวงพ่อพุทธจันทร์โตพรหมรังสี ข้างในพระอุโบสถก็จะมี พระประธานองค์ใหญ่นะครับ นั่งลง นามัสสามิ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัส สะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัม มา สัม พุทธัส สะตังสุตวามหาสัตโต ปิตโต อิมังคาธมา โย หังสิวิ นาวัจนา ปัปพาเท สีอภ
คนวันนี้แค่เยอะนิด
ุสตัง เอหิติโย โล ชีวิตังปริจทิตวา ย่อมจะเสียสละพระชนมาชีพแทนทดสนองคุณพระธรรม
อืม นี่ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นการกราบหลวงพ่อพุทธจันโตพรหมรังสีนะครับต่อไปก็จะเดินทางกลับนะครับ ก็จะข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ ข้ามเรือเมื่อกี้เลยฮะเรือที่เรามาเมื่อกี้แหละข้ามไปยังท่าช้างฝั่งวัดพระแก้วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดินทางกลับ บ้านเลยครับผม แล้วก็เดินทางไปที่ท่าเรือนะครับผมเตรียมที่จะเดินทางข้ามฝั่งไปที่ฝั่ง วัดพระแก้วนะแล้วก็เดินทางกลับ ก่อนที่จะออกเดินทางกลับเรามาดูนะครับ เด็กนักเรียนของโรงเรียนนะโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะฮะ สวยงามมากเลยครับผม มีรอคิวด้วยสองคิว เอาละครับผมข้ามฝั่งก่อนครับ ใช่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  ข้ามฝั่งนั้นเจ้าพระยานะครับข้ามกลับ เข้าเข้าคิวกลับแล้วครับผม ขอจบวิดีโอก่อนนะครับทุกคน